บขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ten Year Anniversary Title Sponsor by หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ในรอบตัดสินครับ เราอยู่ที่โชว์ ดี ซี Hall ครับ ถ่ายทอดสดทาง YouTube Channel Grand ที วี ครับผมแมทธิวดีนี่เอง สวัสดีครับ และแน่นอนครับนี่คือการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยที่ทุกท่านรอคอยทุกปีนะครับ ดังสโลแกนที่ว่านับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ We are Grand the one and only และวันนี้ขอบคุณเป็นพิเศษครับ น้องน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์นะครับผม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ และน้องอินดี้จอห์นสัน Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับผม ขอบพระคุณมากครับ สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะครับผมเราจะเริ่มการแจกรางวัลนะครับผมเราจะมอบรางวัลแรกของวันนี้ ซึ่งเป็นรางวัลที่มีชื่อว่า Best National Costume นะครับ จะมีทั้งหมด สิบเก้า รางวัลนะครับ ผมจะแบ่งเป็นรางวัล Best National Costume ทั้งสิ้น ห้า รางวัลนะครับ ที่เป็นชนะเลิศครับ จะได้รับเงินรางวัลถึงคนละ หนึ่งแสน บาทครับ พร้อมสายสะพายและ trophy เกียรติยศด้วยครับ นั่นหมายความว่าอีกรองอีก สิบสี่ ตำแหน่งครับ จะได้รับเงินรางวัลท่านละ สามหมื่น บาท พร้อมสายสะพายกับสายสะพายกลับบ้านไปนะครับสำหรับรางวัลนี้นะฮะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรางวัลนะฮะ พี ดับเบิลยู Gems and Diamond ครับหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์น้ำดื่มหิมาลัยครับธีรทรคลินิก บ้านมหาเฮงและ W Collagen จาก Wink White ด้วย เอาละฮะ เราจะเริ่มทำการประกาศนะฮะผู้เข้ารอบทั้ง สิบเก้า จังหวัดก่อนครับ เริ่มจากจังหวัดแรกครับ Miss Grand สมุทรปราการ และต่อด้วย Miss Grand ราชบุรี ขอเชิญ Miss Grand ระยอง Miss Grand นครนายก Miss Grand นครราชสีมา Miss Grand ลพบุรีครับ ขอเชิญ Miss Grand กาฬสินธุ์ Miss Grand สุรินทร์ Miss Grand กรุงเทพมหานคร มิสแกรนด์กระบี่ครับ ขอเชิญมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ มิสแกรนด์กาญจนบุรีครับ และมิสแกรนด์สมุทรสาคร มิสแกรนด์ลำพูนครับ มิสแกรนด์อุดรธานี ขอเชิญมิสแกรนด์ปทุมธานี มิสแกรนด์นนทบุรี มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราครับ และท่านที่ สิบเก้า ครับ มิสแกรนด์น่าน สำหรับชุดประจำชาติยอดเยี่ยมครับ หรือว่า Best National Costume บนเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง จังหวัดแรกครับ ได้แก่ มิสแกรนด์ระยอง ยินดีด้วยครับกับท่านแรกกับ Best National Costume ครับ อย่าลืมนะครับ อันดับหนึ่งจะมี ห้า รางวัลครับ ห้า จังหวัดครับ จังหวัดละ หนึ่งแสน บาทครับ และท่านต่อไปครับ ได้แก่ Miss Grand ลพบุรี และท่านต่อไปครับกับ Best National Costume ครับ ยินดีด้วยกับ Miss Grand สุรินทร์ ยินดีด้วยครับ และท่านต่อไปครับ ยินดีด้วยกับ Miss Grand เพชรบูรณ์ และรางวัลสุดท้ายครับสำหรับ Best National Costume ครับท่านที่ ห้า ได้แก่ Miss Grand ฉะเชิงเทรา ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับทุกจังหวัดนะครับผมรางวัลชุดประจำชาติครับ สวยทุกชุดจริงๆครับ นั่นหมายความว่าอีก สิบสี่ ท่านของเราก็เป็นท่านรองนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สี่ ท่านใน สิบสี่ ท่านนะครับ ท่านรองครับของ Best National Costume นะฮะได้รับรางวัลนะฮะจังหวัดละ สามหมื่น บาทครับ พร้อมสายสะพายสุดสวยนะครับ จะได้รับกันหลังเวทีเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ